ผมอยากมีเงิน อยากมีธุรกิจเสริม อยากได้ธุรกิจที่ทำออนไลน์ได้ แต่ผมไม่อยากเข้าร่วมประชุม ไม่ชอบรวมกลุ่ม ผมไม่มีเวลาที่จะมานั่งแพ็คสินค้า ไปส่งสินค้าที่สำคัญนะครับ ผมไม่มีเงินมากพอที่จะสต็อกสินค้าจำนวนมากๆ ยิ่งถ้าผมทำตรงนี้นะ ผมก็ต้องทำธุรกรรมทางการเงิน ต้องมีเครื่องรูดบัตร ต้องรับเงินสด ต้องไปโอนตู้ บางครั้งนะครับ วุ่นวาย ไม่สะดวก ต้องรอคิว ทำให้งานที่ผมทำหน้าจอไม่คล่องตัว ยิ่งถ้าเกิดผมมานั่งคิดโปรโมชั่นให้ลูกค้าด้วยนะครับ ผมก็ต้องมานั่งออกแบบเอง โฆษณาเอง ลงทุนเอง แล้วก็ต้องทำคนเดียวด้วยครับ แย่เลยครับ
คัดสรร Innotech เราเข้าใจไลฟ์สไตล์การทำงานของคุณค่ะ เราจึงมีธุรกิจในรูปแบบของ e-commerce 100% ที่คุณสามารถทำได้สะดวก ง่ายดายเพราะเราออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง และพัฒนาธุรกรรมทางการเงินออนไลน์ ในรูปแบบคัดสรร Currency ที่จะทำให้การเงินของคุณง่ายขึ้น ที่สำคัญ คัดสรร Innotech มีการจัดการด้านการตลาดครบวงจร มีโปรโมชั่น สื่อส่งเสริมทางการตลาดให้กับธุรกิจของคุณ ตัวคุณไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องจัดส่งสินค้า เพราะเราจัดการให้คุณสามารถรับสินค้าได้ถึงบ้าน นอกจากนี้คัดสรร Innotech มีสิทธิพิเศษจากค่าแนะนำในรูปแบบค่าคีย์ออนไลน์ สูงถึง 1,500 บาทต่อรายการ และมีค่าลิขสิทธิ์ คุณสามารถสร้างกำไรเริ่มต้นได้ 30,000 บาท และไม่จำกัดรายได้ ถ้าองค์กรของคุณเติบโต รู้ไหมคะ ว่าบางคนได้ค่าลิขสิทธิ์กันเป็นล้านเลยนะคะ
แล้วถ้าป้าใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็นล่ะออนไลน์เลยอ่ะป้าก็ไม่รู้จัก แต่ก็อยากมีเงินเพิ่มนะ